สวัสดีครับพ่อจารย์พาสนุกครับ ติดตามได้ทางเพจและ YouTube นะครับ วันนี้จะมี สังกัจจายน์หลวงพ่อเงินทันยุคท่านนะครับ ประมาณปีสองสี่หกศูนย์นะครับ ประมาณนั้นออกวัดบางคลานนะครับ ดูครับดูเนื้อ เปรียบเทียบได้กับเนื้อขันลงหินสมัยก่อนนะครับ จะขึ้นสนิมเขียวสนิมแดง เก่ามากเลยครับผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สวยๆนะครับ ดูเป็นตัวอย่างเลยนะครับ ไปเจอรีบคว้ารีบจับไปเลยนะครับ เนื้อแบบนี้ ดูครับ ดูลายตามุ้ง รอยมูลวัวมูลควายเบ้า มูลวัวมูลควายครับ เก่าแท้ตาเปล่าครับผม ขอบคุณครับ